แล้วก็นมสดนะคะ นมสดใส่ลงไปค่ะ นมสดนะคะ เราใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่นนะคะ พอเราปั่นนะคะ ส่วนผสมของเราจนกระทั่งเขาเนียนแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในอ่างภาชนะนะคะ เตรียมไปตุ๋นค่ะ เราจะใช้วิธีตุ๋นนะคะ ก็ตอนนี้เราตั้งน้ำไว้เลยค่ะ เนยนะคะ เนยเราใส่ไปตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานำไปตุ๋นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราตั้งน้ำนะคะให้เดือดนะคะ แล้วก็นำอ่างผสมของเรานะคะ มาใส่ในน้ำนะคะที่เราใส่ใน อันนี้เราใช้กระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ต้มตั้งให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็นำมันม่วงของเราสังขยามันม่วงของเรานะคะ ใส่ในอ่างผสม แล้วก็นำมาตุ๋นแบบนี้นะคะ ก็เวลาเรากวนนะคะ ใช้ตะกร้อแบบนี้แล้วก็กวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ กวนตลอดเวลาเลยนะคะ เราใช้เวลานะคะตุ๋นนะคะ ตุ๋นสังขยาของเรามาประมาณ ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางแล้วก็ใช้เวลาตุ๋นมาประมาณเกือบ 20 นาทีแล้วนะคะเขาก็จะมีความเข้ม ข้นขึ้นนะคะ จากที่เรา กวนแต่แรกนะคะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรากวนต่ออีกนิดนึงค่ะ ถ้าเราอยากจะได้เข้มๆกว่านี้นะคะ สีสวยงามด้วยนะคะ สังขยาของเรานะคะ เรากวนประมาณ 25 นาทีนะคะ ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นได้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ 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 สังขยาของเรานะคะ เรากวนประมาณ 25 นาทีนะคะ ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นได้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ